กราบสวัสดีเจ้าปอแม่พี่น้องตำบลบ้านกลาง ตีฮักและเคารพทุกท่าน วันนี้เสียงตามสายจากเทศบาลตำบลบ้านกลาง และรายการข่าว BK News ทางช่อง YouTube ของเทศบาลตำบลบ้านกลาง ก็ได้มาปะกับปอแม่พี่น้อง ในเจ้าวันพฤหัสบดีที่29เดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2567 วันนี้ตรงกับแฮม 5 ค่ำเดือน 5 เหนือนะเจ้า วันนี้เราก็มีข่าวสารมาอู้จากันทั้งจากของเทศบาลตำบลบ้านกลาง และข่าวสารจากหน่วยงานราชการอื่นกันเหมือนเช่นเคยนะเจ้า สำหรับข่าวแรกในวันนี้เป็นข่าวจากกองสาธารณสุขและก็สิ่งแวดล้อม เรื่องของการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพพื้นที่ในด้านของการจัดการสิ่งแวดล้อมเมืองยั่งยืนครั้งที่ 4 ตามที่กรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม ได้มีการ ประชุมเชิงปฏิบัติการในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพพื้นที่ต้นแบบ ด้านการจัดการสิ่งแวดล้อมเมืองยั่งยืนนะเจ้า จัดขึ้นระหว่างวันที่ 28 และ 29 กุมภาพันธ์ 2567 ณ สำนักงานเทศบาลตำบลบ้านกลางนะเจ้า โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อเป็นการเสริมสร้างองค์ความรู้แล้วก็เป็นการพัฒนาศักยภาพ ในเรื่องของการจัดการสิ่งแวดล้อม และพื้นที่ต้นแบบ ส่งเสริมแหล่งเรียนรู้แล้วก็การจัดการเมืองสิ่งแวดล้อมอย่างยืนสู่เมือง คาร์บอนต่ำนะเจ้าซึ่ง ที่ผ่านมานะเจ้าก็ได้มีการระดมความคิดเห็นในเรื่องของการวิเคราะห์ศักยภาพพื้นที่ต้นแบบในด้านของสิ่งแวดล้อมอย่างยืน ภาพรวมของเมืองนะเจ้า แล้วก็ยังมีการลงพื้นที่สำรวจ แหล่งเรียนรู้เพื่อวิเคราะห์ศักยภาพแหล่งเรียนรู้ด้านการจัดการสิ่งแวดล้อม ตีหมู่ที่10บ้านประตูโขงนะเจ้า และในวันนี้เองวันพฤหัสบดีที่29นะเจ้าก็ได้รับเกียรติจากผศ.ดร.วสันต์จอมภักดี ได้มาให้เกียรติบรรยายในเรื่องของแนวทางการพัฒนาเมืองต้นแบบสิ่งแวดล้อมอย่างยืน และกรณีศึกษาคลองแม่คาเกี่ยวกับการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะเจ้าซึ่งทางเทศบาลเฮาก็จะได้นำเอาแนวทางเกี่ยวกับการดำเนินการการพัฒนาคลองแม่คามาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาคลองแม่ยากของเฮาในพื้นที่ตำบลบ้านกลางเฮาต่อไปนะเจ้า มาฟังแหมข่าวหนึ่งกันพ่องนะเจ้า เป็นการจัดกิจกรรมรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันประจำปี 2567 เทศบาลตำบลบ้านกลางนะเจ้าได้มีการจัดโครงการรณรงค์ป้องกันและก็แก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันประจำปีงบประมาณ 2567 ซึ่งก็จัดขึ้นในวันที่ 1 มีนาคม เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไป บริเวณสำนักงานเทศบาลตำบลบ้านกลางนะเจ้า ซึ่งก็ได้รับเกียรติจากนายอำเภอเมืองละปูน นายยุทธพงษ์ชัยสอนได้มาให้เกียรติในการเปิดโครงการนะเจ้า หลังจากนั้น ประธานในพิธีรวมจนถึงคณะผู้บริหารกำนันผู้ใหญ่บ้านทั้ง 12 หมู่บ้าน พนักงานเจ้าหน้าที่ รวมจนถึงกลุ่มพลังมวลชนนะเจ้าตีมาร่วมงานก็จะได้มีการร่วมมืองดการเผาโดยการประสานมือและกล่าวคำว่าบ้านกลางไร้ควันไร้ฝุ่น และยังมีการมอบป้ายรณรงค์มาตรการห้ามเผาเด็ดขาดคือแก่กำนันผู้ใหญ่บ้านทั้ง 12 หมู่บ้านนะเจ้า ก็ขอเชิญชวนสำหรับพ่อแม่พี่น้องประชาชนมาร่วม ปั่นจักรยานรณรงค์นะเจ้าซึ่งก็จะมีการปั่นจักรยานออกจากซุ้มประตูเทศบาลตำบลบ้านกลางแล้วก็ปั่นไปในพื้นที่ที่กำหนดในพื้นที่ 12 หมู่บ้านในตำบลบ้านกลางนะเจ้า รวมจนถึงร่วมกิจกรรมเดินขบวนรณรงค์ประกอบไปด้วยรถตรวจการเทศกิจ รถประชาสัมพันธ์ ขบวนรถจักรยานรถ EMS แล้วก็รถดับเพลิง ขับไปตามเส้นทางภายในพื้นที่ตำบลบ้านกลาง เพื่อร่วมกันรณรงค์ป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันประจำปี 2567 ในวันที่ 1 มีนาคม 2567 เวลา 8 นาฬิกา ที่บริเวณสำนักงานเทศบาลตำบลบ้านกลางนะเจ้า มาฟังข่าวจากหน่วยงานราชการอื่นกันพ่องนะเจ้า เป็นข่าวจากสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดลำพูน แจ้งรายงานคุณภาพอากาศของจังหวัดลำพูน สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดลำพูนได้มีการประชาสัมพันธ์รายงานคุณภาพอากาศของจังหวัดลำพูนนะเจ้า ซึ่งสถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 บริเวณภาคเหนือ ส่วนใหญ่อยู่ในระดับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพนะเจ้าสำหรับกา PM 2.5 ในพื้นที่อำเภอเมืองลำพูน อยู่ที่ 4.5 ลูกบาศก์เมตรนะเจ้า แล้วก็ตีตำบลลี้อำเภอลี้ จังหวัดลำพูนอยู่ตี 62.7 ลูกบาศก์เมตรนะเจ้า ซึ่งก็ถือว่าอยู่ในค่าตีเกินมาตรฐานนะเจ้า แล้วก็มีผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยสำหรับจุดความร้อนจุดฮอตสปอต จำนวน 3 จุดด้วยกันนะเจ้าพบตีอำเภอแม่ทา 2 จุด และอำเภอบ้านโฮ่ง 1 จุดนะเจ้าดังนั้นก็ แจ้งประชาสัมพันธ์ให้กับพ่อแม่พี่น้องนะเจ้า ดูแลรักษาสุขภาพของตัวเก่า โดยเฉพาะผู้ที่จะต้องดูแลสุขภาพของตัวเก่าเป็นพิเศษ ก็ควรจะลดระยะเวลาการทำกิจกรรมกลางแจ้งเป็นเวลานานๆ หรือใช้อุปกรณ์ป้องกันตัวเก่า ซึ่งถ้าเกิดว่าพบมีปัญหาทางสุขภาพ ก็ควรจะรีบปรึกษาแพทย์โดยเร็วนะเจ้าสำหรับค่า IQAir รายงานคุณภาพอากาศ ซึ่งพบว่าอากาศในตอนเมื่อเจ้า 10 อันดับแรก ดัชนีคุณภาพอากาศหรือว่า AQI และมลพิษทางอากาศหรือกา PM 2.5 ในไทย ถือว่ามีผลกระทบต่อสุขภาพร่างกาย ทุกพื้นที่อยู่ในระดับสีแดงนะเจ้า โดยอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยติดอันดับที่ 1 อากาศแย่ที่สุดในไทย ทั้งนี้พื้นที่ในจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งก็ได้แก่อำเภอหางดงอำเภอเมืองอำเภอดอยสะเก็ดและอำเภอสันทราย ก็ติดอันดับอากาศตีแย่ที่สุดในไทย ทุกพื้นที่อยู่ในระดับสีแดงเช่นเดียวกันนะเจ้า สำหรับกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้มีการเตือนสภาพอากาศระหว่างวันที่ 28 ถึง 29 กุมภาพันธ์ ไทย ร้อนจัด ดัชนีความร้อนทะลุ 47 องศาเซลเซียสนะเจ้าซึ่งค่าดัชนีความร้อนอยู่ในระดับที่จะต้องเฝ้าระวังและอันตรายนะเจ้า ดังนั้นก็ขอแจ้งเตือนพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้เฝ้าระวังหลีกเลี่ยงการอยู่กลางแดด เป็นเวลาเมินๆนะเจ้าและควรจะดื่มน้ำให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย และระวังโรคที่อาจจะเกิดขึ้นจากอากาศร้อนตวยนะเจ้า เจ้าสำหรับข่าวสุดท้ายในวันนี้นะเจ้าก็ถือว่าเป็นสาระนาฮู้นะเจ้าเกี่ยวกับเหตุตีเดือนกุมภาพันธ์มี28วันและในทุก4ปีจะมี29 1วันนะเจ้า เป็นสาระนาฮู้นะเจ้าเกี่ยวกับเหตุตีเดือนกุมภาพันธ์มี28วัน และในทุกๆ4ปีจะมี29 1วันนะเจ้า เหตุตีเดือนกุมภาพันธ์มี28วันและทุก4ปีมี29วัน ช่วงแรกปฏิทินกำหนดคือแต่ละเดือนมี30และ31วัน ยกเว้นเดือนกุมภาพันธ์มี29วันนะเจ้า โดยปีตีเป็นอธิกสุรทินจะเพิ่มเป็น30วัน ต่อมาออกัสตัสซีซ่าได้มีการปรับเปลี่ยนปฏิทิน เปลี่ยนชื่อเดือนเกิดของตนเป็นออกัสและเพิ่มจาก30วันเป็น31วัน โดยได้มีการดึงวันมาจากเดือนกุมภาพันธ์ ด้วยเหตุนี้เองเดือนสิงหาคมจึงมี31วัน และเดือนกุมภาพันธ์จึงมี28วันกับ29วันนับจากนั้นนะเจ้า ทำไมทุก4ปีจึงมี29กุมภาพันธ์นะเจ้า ก็เพื่อเป็นการจัดการกับ1ใน4ของวันที่เกินมาจาก365วัน จึงมีการกำหนดชื่อเดือนกุมภาพันธ์มี28วัน แต่เมื่อครบ4ปีแล้วก็จะเพิ่มเป็น29วันนั่นเองนะเจ้า และสาเหตุตี1ปีบ่ควรมี365วันเท่ากันตลอด การตีฮื้อปฏิทินทุกปีมีแค่365วันทำได้นะเจ้า แต่ว่าการเพิ่มเข้ามา1วันในทุก4ปีสำคัญมาก เพราะว่าทำให้ปฏิทินมนุษย์โลกสัมพันธ์กับปีทางสุริยคติ อธิบายให้เห็นภาพก็คือ หากทุกปีมี365วันเท่ากันหมด บ่สนใจ6ชั่วโมงที่หายไปนะเจ้า โดยบ่สนใจ6ชั่วโมงที่หายไป เมื่อสะสมเรื่อยๆ จาก6ชั่วโมงก็จะกลายวันเป็นสัปดาห์เป็นปีไปเรื่อยๆ ซึ่งก็อาจจะส่งผลให้เฮาได้เล่นน้ำสงกรานต์ในช่วงฤดูหนาวก็เป็นไปได้นะเจ้า ก็เจ้าก็เป็นสาระนาฮู้นะเจ้าเกี่ยวกับเดือนกุมภาพันธ์ตีในปีนี้มี29วันก็เลยเอาประวัติความเป็นมามาบอกกล่าวให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบนะเจ้า เจ้าสำหรับวันนี้เวลาเสียงตามสายจากเทศบาลตำบลบ้านกลางก็ได้หมดลงแล้ว ต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ได้ติดตามรับฟัง วันนี้ข้าเจ้านางสาวพิมพิสาทาเศร้าผู้ประกาศก็ต้องขอลาไปก่อน ปะกันได้ใหม่ในวันพุธนะเจ้า สำหรับวันนี้ สวัสดีเจ้า